ต้องตระหนักเอาไว้นั่นก็คือเงื่อนไขของความสำเร็จทุกองค์กรครับแพ้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้แพ้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้ต้องชนะกันไปทั้งหมดต่อให้สีชมพูชนะไปแล้วเมื่อกี้ถ้าเราสักทีมหนึ่งแพ้ปุ๊บเราก็ติดลบเหมือนกันดังนั้นนี่คือคุณค่าขององค์กรที่เราจะต้องมีกลยุทธ์ที่ยั่งยืนแต่ที่สำคัญคือในการเอาชนะเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริง และที่สำคัญคือพอเราใส่ใจเรื่องของระบบความปลอดภัยเพราะเราจะต้องส่งใครสักคนขึ้นไปบนลูกโป่งนี้บนแพนี้สิ่งที่เราช่วยกันคืออะไรครับ การออกแบบถูกไหมฮะ ครับและสิ่งที่ท่านต้องคิดคืออะไรรู้ไหมฮะตีความว่าเขาเขาสื่อสารอะไรมาถูกไหมฮะ มนุษย์เกิดมาเพื่อการตีความเสมอครับแล้วมนุษย์จะตีความไปทางไหนก่อนรู้ไหมฮะเข้าข้างตัวเองก่อน เก้าครับเก้าครับเก้าครับ การทำความเข้าใจสำคัญมากและการลงมือทำด้วยความกระตือรือร้นอะไรมาได้เราก็สามารถทำกันไปได้ก่อนซึ่งมันก็ควรจะลองดูว่าอะไรทำได้ก่อนแต่มันต้องต้องมีความถูกต้องด้วยถูกไหมฮะเพราะงานเราเนี่ยภารกิจเราเนี่ยมันต้องมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
เขาไม่สนใจผมเลย